ต้องบอกว่าชาวโซเชียลเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวเมื่อได้เห็นคลิปนะคะที่พี่หนุ่ม กรรชัยปล่อยโฮในรายการเพราะว่าแขกรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์ในรายการเนี่ยคือน้องข้าวปั้นคนที่พี่หนุ่มเขาช่วยชีวิตเอาไว้คือต้องบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยทำเอาทั้งแม่แอฟทักษอรและแม่ชมพู่อารยากลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆค่ะซึ่งพี่หนุ่มได้เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาปีที่แล้วแล้วล่ะตอนนั้นพี่หนุ่มเห็นคนโพสต์ขอความช่วยเหลือใน Facebook ก็เลยส่งข้อความไปทักด้วยความเห็นอกเห็นใจแม่เขาก็ไม่มีเงินสักบาทพี่หนุ่มก็เลยรีบส่งรถไปรับน้องจากชลบุรีมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาคือตอนนั้นน้องโดนรถเฉี่ยวตับฉีกขาดเลยนะคะอาการของน้องเนี่ยโคม่าหมอบอกว่าโอกาสรอดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่จากความช่วยเหลือในวันนั้นค่ะทำให้น้องข้าวปั้นรอดรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์กันเลยทีเดียว
วิกฤตมากค่ะ
คือตัวน้องเนี่ยเส้นเลือดในตับเนี่ยเหมือนฉีกขาดเลยแล้วเลือดมันไหลออกตลอดอย่างนี้ต้องผ่าตัดด่วนโอกาสรอดเนี่ยประมาณแบบ น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้องจะรอดได้
โหฟังตอนนั้นช็อกไหมพี่
ตกใจมากผมก็พอดีว่าไปรู้จักคุณหมอท่านหนึ่งที่จุฬานะครับคือผมเองก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะก็เลยต้องโทรไปรบกวนท่านเสร็จปุ๊บผมก็บอกแม่เอาน้องมาเลยนะแม่นั่งมาด้วยนะแล้วมาที่จุฬาเลยอะไรเงี้ยแม่ก็โดดขึ้นรถเอาน้องขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็มาจุฬาเลย พอแม่แม่มาพ่อมาด้วยมาด้วยกันนั่งมาด้วยกันปรากฏว่าทั้งสองคน ไม่เคยเข้ากรุงเทพ
โอ้ย
แล้วไม่มีตังค์มาเลยสักบาทผมก็เลยต้องให้ตังค์โอนตังค์ไปให้แกไว้เก็บติดตัวไว้ก่อนเออสุดท้ายผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ น้องรอดชีวิตคุณหมอผ่าตัดทำเย็บเต้นลงเส้นเลือดตัดตับไปส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย รอดแล้วผมเพิ่งมามามารู้ที่หลังว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณแม่กับทางน้องเนี่ยเออนี่แองจี้มาเล่าให้ฟังว่าพี่หนุ่มรู้ไหมบอกพี่ไม่รู้เลยเขาบอกว่าเขาว่าเอาตังค์ก้อนสุดท้ายของเขาซึ่งไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยไปซื้อไปซื้อกระเช้าเนี่ยมาให้ผม อะไรแบบนี้ เออ ธรรมดาเป็นคนไม่ค่อยชอบร้องไห้ออกรายการไม่ชอบอะไรอยู่แล้วมันมันไม่รู้ร้องทำไมแต่วันนั้นเนี่ยคือมันมันอดไม่ได้จริง
ใช่เพราะเราก็ไม่เคยเห็นพี่หนุ่มร้องไห้ออกรายการเหมือนกันนะพี่แจ๊คเองก็นี่กั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะคะอีกเรื่องนึงค่ะที่พี่หนุ่ม กรรชัยก็เป็นห่วงเพื่อนรักพี่มดดำซึ่งก็เป็นกังวลกับเรื่องเหลือเชื่อที่มีคนเห็นหน้าตัวเองเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะที่วงแดงๆเอาไว้อะเมื่อพูดถึงพระเอกดังอย่างจอห์นดีแลนที่พี่พจน์อานนท์เขาเชื่อว่าวิญญาณของคุณจอห์นเนี่ยยังตามไปทุกที่เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่หนุ่มก็ให้กำลังใจพี่มดนะบอกว่าอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตก็ได้ค่ะ
ก็ น่าจะเป็นเน็ตเน็ตค้างมั้งอืม
อันนี้ความเห็นส่วนตัวอืม
ก็คือนางก็อาจจะคิดมากเหมือนกันนะเพราะเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่นางก็มันก็แปลกเหมือนกันเพราะว่านางเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
ค่ะ
แล้วนางก็เหมือนกับไป เขาบอกว่าไปอำไปเหมือนกับไม่เชื่อฉันไม่เชื่อใช่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอยู่ดีก็มีรูปแบบนั้นเกิดขึ้นมานางก็อาจจะแบบรู้สึกบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมแต่จากภาพนี้นะคุณผู้ชมชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะบางคนก็บอกว่าอุ้ยเหมือนเลย
ค่ะ อืม
บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ